เร็วเร็ว
ถ้าถ้าถ้าถามความรู้สึกผมเอาครับ
เร็วจังวะ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
พูดเรื่องจริงพี่ พี่พูดเรื่องจริง
เอางี้ เอางี้กูพูดจริงๆเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยหนักสัตว์โอ้โห ยอดอ่ะ
ชามือหมดเลยใช่ไหม
โอ้โหเลือดซิบอ่ะเลือดซิบเลยกูอ่ะ
ไม่กลัวกลัวหล่นไง
นี่เกือบฆ่าฆ่าตายเอากามผมแล้วเนี่ย
พี่แบงค์แม่งปล่อยมือแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เหมือนบักเซฟเลยแม่งเพื่อนดึงไว้ เซฟจะไป ไม่บอกแล้วอันนี้เสียวกว่า
โอ้
เสียวกว่าไหมเสียวกว่าไหมหนุกกว่าไหม
เยอะ
สุดพี่
เยอะ คนละเรื่อง
สุดครับ ไปดูดีปะ
ถ้ามึงมานะช็อก ดีแล้วมึงไม่มา
ไม่ไป นี่บอกแล้วอันนี้แม่งโคตรหนุก
หนักหนักกว่าบานาน่าโบ๊ทเยอะเลยอ่ะ
คนละงานเลยพี่ คนละงานเลย
คนละสายงานเลย